ประวัติผู้อำนวยการพเยาว์ เกตานนท์ เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 ที่ตำบล 11 ศอก อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ วิชาเอกโลหะ วิชาโทก่อสร้าง จากสถาบันราชภัฏพระนคร และเป็นนักศึกษาในโครงการคุรุทายาทรุ่นที่ 1 ของกรมสามัญศึกษา และรุ่นที่ 5 ของกระทรวงศึกษาธิการ สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในระดับปริญญาโทสำเร็จการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในปีพุทธศักราช 2538 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนมัธยมวัชรวี หรือโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 ฉะเชิงเทราในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดพนมพนาวาส ปีพุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนการทำมาหากินวัดโพเฉลิมรักษ์ อนุสรณ์วันเด็กแห่งชาติ ปี 2537 ปีพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนแปลงยาวพิทยาคม และปัจจุบันปี 2564 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา รางวัลและเกียรติประวัติ ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2560 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 จากสำนักงานข้าราชการพลเรือน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ โครงการประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย รางวัลและผลงานดีเด่นของนักเรียนในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ปีพุทธศักราช 2562 นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศสพฐ การแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2563 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ การแข่งขัน Thailand Robot Robotic Olympic 2020 รายการซูเปอร์กันดั้ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พนมอดุลหนุนเนื่องเนา ท่านพเยาว์ เกตานนท์ สร้างคุณ สร้างผู้คน สร้างเครือข่าย สร้างผลงาน เข้าเสริมความแข็งแรง บ้านเหลืองแดงทั่วสถาน ครองคนและครองงาน ครองตนท่านด้วยธรรมา พเยาว์ เกตานนท์ เยาวชนพัฒนา คบเพลิงแห่งปัญญาจะโชติช่วงชั่วชีพชน